ออเดอร์เข้าคืนนี้จ้า ด่วนๆ ออเดอร์วันเกิดมื้ออื่นเช้า ต้องการเอาใส่บาตรด่วนๆ จ้ะพี่น้อง 40 ชิ้น 40 ห่อเล็กนะพี่น้อง อันนี้ส้มหมูห่อใหญ่ๆ พี่น้องจ้า อึ๊บ 40 ห่อค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่สาวทั้งเกาหลีค่ะ ที่ให้ส้มงัวคำมอสเป็นส่วนหนึ่งในวันสำคัญของพี่สาวเนาะจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ ที่สนับสนุนสินค้าของต้าวลูกตาลค่ะ เดี๋ยวมื้ออื่นนี่สิเอาให้ยายหนุ่ยไปใส่บาตรจ้า ใส่ยายหนุ่ยไปแจกพี่แจกน้องเนาะค่ะ แล้วก็ไปทำบุญส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งไปทำบุญที่วัด ส่วนหนึ่งไปทำบุญกับคนแก่ค่ะ 40 ชิ้นเนาะพี่น้องจ๋า 40 อัน เรียบร้อยจ้ะ อึ๊บ คืนนี้แล้วก็จะมีของท่านหลายๆ ท่านที่ยังค้างออเดอร์อยู่นะพี่น้องเนาะ จะทำให้เสร็จในคืนนี้เลยจ้า ขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้อง มืด จักทุ่มแล้วบุญเนี่ย บ่ทันเบิ่งฮอดนาฬิกาอยู่จ้ะ มืดละ มืด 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 ค่ะ สิ่งที่ทำอยู่ เอ้ย อันนี้ของใครเนี่ย กินได้ไหมเนี่ย โอ้ย หมดแล้ว ชะแวบ ไม่ได้กินจ้อย อ้อเลย อ้าย เปรี้ยว นี่จ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ส้มหมูชิ้นโตๆ สำหรับไปทำบุญมื้ออื่นเช้าจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ หรือว่าท่านใดอยากสนับสนุนให้ช่องต้าวลูกตาล ได้เป็นสะพานบุญในเรื่องต่างๆ เนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าวันเกิดวันหยัง บ่แม่นว่าสิมีแต่ส้มเนื้อส้มหมูเด้พี่น้อง บ่ว่าแต่สิหมูแดดเดียวหรือกาแฟเด้ค่ะ ท่านอยากให้เตยเฮ็ดกับข้าวไปวัดไปเพล เฮ็ดขนมจีน เฮ็ด อิหยังก็ได้จ้ะ ยินดีเป็นสะพานบุญให้ทุกๆ ท่านเนาะ ผู้ที่บ่มีโอกาสได้ไปทำบุญทางใดเนาะจ้ะ เฮ็ดอันนี้ไปแจกเด็กน้อยเด้อ เฮ็ดอันนี้ไปแจกผู้เฒ่า เฮ็ดอันนี้ไปวัดเด้อ เนื่องในวันนั้นวันนี้วันสำคัญต่างๆ ยินดีรับใช้ ยินดีให้บริการจ้ะพี่น้องจ๋า ขอให้ท่านสั่งมาเนาะ เอากับข้าวจักชุดจักชุด เท่านั้นเท่านี้ ให้เอาไปแจกผู้นั้นเด้อ เอาไปแจกชาวบ้านเฮาเด้อ ยินดีเฮ็ดจ้ะ ยินดีให้เป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้องเนาะค่ะ วันเกิดพี่น้องเฮาอยู่ทางต่างประเทศ บ่ว่าอยู่ทางใดจ้ะ ท่านใดบ่สะดวกไปทำบุญเอง อยากให้ต้าวลูกตาลเป็นสะพานบุญให้ ยินดีเด้อจ้า พี่น้องจ้า ทักเข้าไปที่เพจส้มเนื้อส้มหมู ส้มงัวคำมอดจ้ะ หรือเบอร์โทรศัพท์ 0968164624 ได้เด้อพี่น้องจ้า ยินดีให้บริการจ้า ตามวัตถุประสงค์ของท่านเนาะพี่น้องเนาะ ทักกันเข้าไปเด้อจ้าพี่น้องจ้า เอาห่อส้มต่อกันพี่น้องจ้า บ่ทันได้แล้ว เหลืออีกหลายเจ้าอยู่จ้ะ ใส่บาตรพี่น้อง
เอาอยู่ในตู้ขาวที่เขาไปหาเบิ่งดูล่ะ อันมื้อนั้นฉันคือเห็นอยู่ ได้เอาออกจาก
เจ้าเห็นเจ้าไปหามันเลย
อันถังสังกะสีโอน เอา จากตาดำสมบูรณ์ ได้เอาออก ใส่บาตร ใส่บาตร
จ้า ขายลอตเตอรี่อยู่เยอะเด็ด
ตั้งกล้อง ขาตั้งกล้องอัตโนมัติ นี่แหละจ้าพี่น้อง อันนี้จะใส่บาตรแล้ว รอพระเนาะพี่น้องเนาะ รอพระลงมา รับพรนำกันเด้อพี่น้อง รอพระเนาะ
วา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เย่ กล้องลมพี่น้อง ถวายน้ำพี่น้อง